ราคาทองวันศุกร์นะครับ ทองเมื่อวานได้มีการเทยาวนะครับ หลังจากชน high เดิมเนาะแล้วก็เทยาวนะครับ แล้วก็ทะลุ low ของตัวเองนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่ามันยังยืนเหนือได้นะครับ หมายถึงถ้าเกิดว่าทำ high ทำ low ที่สูงขึ้นอีกสัก low หนึ่งนะครับ ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้นะมีแต่ลงแล้วทะลุ low ตรงนี้อีกนะครับ มีโอกาสลงยาวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้จุดเปลี่ยนนะครับ คือ low นี้นะถ้าเกิดลงนะโซน 3819 นะครับมาดู time frame ย่อยกันนะตอนนี้ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยมีการเด้งขึ้นมาเนื่องจากเมื่อวานชนแนว trend line นะครับแนว trend line ตรงนี้นะฮะแล้วเด้งขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้มันอยู่ระหว่างกลาง และก็อยู่ตรง low ก่อนหน้านะครับโซนของแนวต้านก่อนหน้านะครับ แล้วมันอยู่โซนนี้นะฮะถ้าวันนี้ลงต่อนะครับ ถ้าวันนี้ลงต่อ ต้องทะลุ low นี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะทะลุ low นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังขึ้นนะฮะ มันจะทำ high ทำ low ที่สูงขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะตอนนี้มันยังเลือกทางอยู่ว่าจะขึ้นหรือลงเนาะเทรนยังขึ้นต่อเนื่องนะครับ ยังไม่เปลี่ยนเป็นขาลงแบบสมบูรณ์ ถ้าให้เปลี่ยนเป็นขาลงสมบูรณ์คือทะลุ low นี้ แต่ถ้าเกิดว่าจะขึ้นต่อต้องทำ high ทำ low ที่สูงขึ้นนะครับทำ high ทำ low ที่สูงขึ้น ตอนนี้ใน time frame ย่อย เริ่มยก low แล้ว เหลือก็แต่ทำ high ที่สูงขึ้นอีกทำ low ที่สูงขึ้นอีก อีกสักอันนะครับ ถึงจะ confirm นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถตี trend line แบบนี้ได้ใน time frame ย่อย ตอนนี้ time frame ย่อยเป็นแบบนี้ ถ้าอยู่ๆมันลงมาทะลุ low ตัวเองอีก ก็เสียทรงขาขึ้นของ time frame ย่อย และมันจะลงต่อไปเนาะ เราจะดูใน time frame ย่อยตอนนี้นะครับ time frame ที่ 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงเนี่ย มันยังไม่ชัดเจน แต่ 4 ชั่วโมงทะลุ low ตัวเองตรงนี้ 1 ชั่วโมงทะลุ low ตัวเองที่ตรงนี้ time frame ย่อยลงมา M15 M5 มันแค่เด้งขึ้นมานะ ตอนนี้เรารอ ถ้าเกิดจะลงนะ ให้มันลงเหมือน time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆมันเด้งขึ้นมาแบบนี้ ก็เล่นย่อ buy ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นโซนนี้นี่แหละ เป็นโซนแนวต้าน ให้ดูว่ามันจะเลือกทางไปทางไหนนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าลงก็มีแนวรับข้างบนข้างล่างตรงนี้ แล้วถ้าเกิดทะลุลงมาลงยาวนะครับ ลงยาวอาจจะเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์วันจันทร์อีกทีก็ได้นะครับเนาะแต่ระดับ day เนี่ยยังขึ้นต่อเนื่องนะครับ ระดับ day ขึ้นต่อเนื่อง ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูที่ time frame ย่อยว่าเลือกทางยังไงนะครับ